มาเนี่ยโอ้โหแฟนชานมาอุ้ยฮึบ
พูดอาจารย์มายิงโซนโซโล่อย่างเงี้ยเดี๋ยวกด in-ear ข้างหนึ่งเลยฟังเสียงฟังฉันฟังแบนมัน
เออ กูไม่ใส่เดียนะ
เออ คืออะไรครับเอาว่าก็มีความสุขมากๆจริงๆเพราะว่า แบบ ก็นั่นแหละ
เด็กชายปังปอนคง
จ้าโอ้ย
มีความสุขมากนะครับทุกคน
ไปแล้วเหรอไปดิ
ยังไม่ไป
เมาส์มอยสนุกอยู่เลยดู คนดูเท่าไหร่เนี่ย
คนดู
คนดู
อุ้ยเยอะจัง
อุ้ย เยอะโอ้โห
เขินเลยครับ
เราพูดพร้อมกัน
เมื่อกี้เราก็พูดแบบเยอะว่าคนดูแบบ 3-4 พันนะคนดูเยอะ
พูดพร้อมกัน อุ้ยเยอะจัง
อะไรอ่ะ อุ้ยเยอะจังจุงแบตมึงจะหมดอ่ะพี่โจขอ in-ear ขอไม่ใช่ขอ power bank หน่อย
ขอ in-ear in-ear
ขอ power bank หน่อยเดี๋ยว
ขอ in-ear หน่อยครับ
เอาไปจุงอาเชน
อุ้ยขอบคุณครับ
ชื่อ ชาแนลบูม
ครับผมก็ตอนนี้แบบตื่นเต้นมากผมรู้ว่าผม spoil ไปเยอะอยู่อ่ะ
จริง
ผมก็ผิดเองนะครับแต่ว่าก็ผม
คือเอาจริงนะ
อยากให้มันเป็นน้ำจิ้มที่มันแบบ
ถ้าไม่มีใครห้ามมึงอ่ะกูน่ามึงน่าจะพอ spoil ทั้งเพลงอ่ะ กูว่านอกจากท่าเต้นแล้วน่าจะมีเนื้อออกมาทั้งหมดทั้ง verse อ่ะจริงทั้ง verse มันออกมาหมดแล้วนะเว้ย
มันออกมา
ก็ออกมาค่อนข้างเยอะอาจุงเสียบชาร์จก่อนไหม
อ่ะ
มันออกมาในเวอร์ชันที่ทุกคน
อืม
อาจจะไม่ได้สังเกตกันนะครับ
อันนี้มี Type C ไหมครับท่านผู้ชมครับ
ที่มี Type C ไหม
มี Type C ไหมฮะ
อุ้ย เป็นเจ้าหญิง
อุ้ยอุ้ยเจ้าหญิง
ขอโทษรหัสใจนะเดี๋ยวไปไหนเรามาร้องท่อนแรปที่คนเขาชอบกัน
อ๋อ 3 2
ขอโทษรหัสใจนะ
ก็เธอหายใจกันนะ baby ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันนะคนนี้ภายในใจเล็กใหญ่เดี๋ยวก็โอเค
โอเค Let me take care of you now and always. Oh yes.
ถ้าแบบ เจาะแบบละเอียดขอถอดรหัสใจกันนะ baby
ใจหน่อยนะ baby นะ baby
ไม่ต้อ งกลัวอะไรไว้ใจกันคน
อะไรไว้ใจกันนะ
กันนะคนดีฝากทุกคนด้วยนะครับเพลง
ดี จัด
Take It Off นะครับ
ชอบกันไหมอาถามเนี่ยเราดูว่าชอบไหมลองแบบ
อืม
เราลองถาม
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ถ้าเกิดเราเปิดเพลง Take It Off นี่เขาจะได้ยินปะ
ได้ยินแต่ไลฟ์กูน่าจะปิวเพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์
ถูกไหมลิขสิทธิ์เป็นของเรา
เปิดเพลงไม่ได้
เป็นของเราแต่ก็ปิวได้ เฮ้ยมันปิวได้จริงๆเว้ย
เสียใจไหม
ตอนนี้อันดับตอนนี้แบบเขาเทรนอยู่ปะ
เดี๋ยวลองกดดูให้
เฮ้ยอันนี้มันเห็นหน้าผม ผมไปอยู่ข้างพี่ปอนดีกว่า
เออ
น่าจะเห็นปก
โอ๊ยหายไปแล้วอะ
ไม่คือคนอยู่ซ้ายต้าคนอยู่ซ้ายสุดน่าจะใหญ่สุดเลย เห็นปะเห็นไหมตอนนี้เมื่อกี้น้องใหญ่ตอนนี้น้องใหญ่ใช่ปะ
อืม
เมื่อกี้น้องใหญ่ใช่ปะตอนนี้พี่ใหญ่ละตอนเนี้ย
หายไปแล้วไม่รู้ว่าเทรนหายไปแล้ว ไม่เป็นไร
ครบเท่าไหร่
แต่วันนี้เราเห็นว่าประมาณ 400,000 แล้วมั้งแล้ว
เหรอเฮ้ยจริงเหรอ
ก็ขอ500,000แล้วกันครับอ่ะเราไม่ขอเลยเราขอ500,000นะ
500,000พวกผมก็ชื่นใจแล้วครับ
ใช่
แต่ถ้าเป็นไปได้นะ
จริง
ก็ล้านหนึ่งนะครับ เที่ยงคืนนี้อยากเห็นสักแบบสัก400,000ก็ได้เอ้ย ก็นั่นแหละครับเขินจัง
แต่ถ้าชื่นใจบอกทุกคนมาเต้นเพลงเราเออ
เต้นท่อนเบรกแดนครับผมบ้าแล้วมันมีมัมมีทำแดนก็ได้
เขาบอกว่า
กูก็อุตส่าห์เสียบพอเอามือถือมาแม่งเฉยนึกว่ามึงแบบที่ถือ
ถือ กูปวดมือมากแล้วเนี่ยเฮ้ยปังมาก
ปังมาก ปังมากปังมาก
เรามา นิ่งๆกันนะสักพักไม่ต้องพูดอะไร
มาอ่านคอมเมนต์กันนะอาจารย์ ทำไม่ฟังน้องชาย
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยพี่ชาย
อะไรเนี่ย
เปิด
อะไรเนี่ย
ใจมันเป็นดี
อุ้ยอ่านไม่ออก คนดูโคตรเยอะเอาดี
เท่าไหร่แล้วอะ
18,000เลย
เกิดอ่ะ
เสร็จผม
เฮ้ย มีโบด้วย
ครับแต่ว่าวันที่10อันเนี้ยก็เป็นงานแรกของพวกเราแหละใช่เป็นงานแรกที่ผมได้โชว์
ในวง
ในวงครับผมก็แน่นอนว่าก็จะคนจะได้เห็นแบบ Take It Off กับตาแหละ ก็ถ้าเกิดอยากดูกันนะครับผมก็มากันเยอะๆนะวันที่ 10สร้างกำลังใจให้พวกเราเดี๋ยวพวกเราก็จะตื่นเต้นกันน่าดู
ใช่ครับ
จริง
เอาจริงแค่ตอนซ้อมเปิดเพลงก็ตื่นเต้นเลยนะ
จุงอาเชนฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้พูดถึงการโชว์นี่ เราตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้โชว์เลย
จริงตื่นเต้นทุกครั้งขนาดไอ้วันที่เราไลฟ์ของแกร็บเมื่อวันก่อน ก่อนโชว์ยังตื่นเต้นเลย
สุด
คือมันเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยได้ทำมาเลยตื่นเต้นอ่ะ
ใช่แล้วเราอยากทำให้มันออกมาดีด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
ใช่ คือเราเจอไม่ได้ค่อยได้เจอกันด้วยแหละมันแบบนานๆทีเจอกัน
มันก็จะตื่นเต้นเหมือนกัน
นั่นแหละครับยังไงก็มาเจออยากให้มาเจอกันเยอะๆครับผมวันที่10
ใช่ใช่
ขอห้างแตก
เอ้
เฮ้ยไม่รู้พูดอะไรวะ
ย